สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามนีนะคะ ในช่องทางต่อต่อและก็บ้านฟ้านะคะ นี่นะคะ สุภัคชญาเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ นี่ขายทั้งวิลล่านะคะ แล้วก็บ้านนะคะ เป็นบ้านโครงการ บ้านรีโนเวทนะคะ บ้านมือหนึ่งบ้านมือสองนะคะ รวมถึงเป็นนายหน้าที่ดินด้วยนะคะ ของจังหวัดกระบี่นะคะ คือลูกค้าท่านใดที่ติดตามนีในทางตอตอหรือบ้านฟ้านะคะ มีความประสงค์ต้องการบ้านวิลล่าหรือที่ดินนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางช่องทาง ที่บ้านฟ้าก็ได้จะเป็นตอตอก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรหานีโดยตรงก็ได้นะคะ การดูแลตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่จะบอกได้เลยนะคะว่าการเป็นนายหน้านะคะ นี่มีหลักเกณฑ์ในการทำงานนะคะ ก็คือนี่ไม่เคยบวกค่าที่สมมุติว่าลูกค้ามาซื้อที่นะคะของจังหวัดกระบี่นะคะ ลูกค้าสืบมาแล้วนะคะ ว่าโซนอ่าวนาง แปลงนี้อยู่ที่ทางเจ้าของปล่อยมาอยู่ที่ 2 ล้านนะคะ นี่ก็จะขาย 2 ล้านค่ะนี่ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ เพราะว่านี่จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเจ้าของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นขายบ้านก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จากเจ้าของโครงการนะคะ ขายวิลล่าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเจ้าของโครงการเช่นกัน หรือนี่จะขายที่นี่ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเจ้าของที่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีความจำเป็นใด ๆ ที่จะต้องบวกเพิ่มนะคะ เพราะตอนนี้ราคาที่ดินของจังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะโซนอ่าวนางนะคะ มีราคาที่สูงมาก ถ้านายหน้าไปบวกเพิ่มอีก เราจะปล่อยยากนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ไม่ได้เก็งกำไรถึงขั้นที่ว่าจะต้องขายที่แปลงหนึ่งแล้วต้องรวยนะคะ คือไม่เอานะคะ ก็คือ เพียงพอแล้วกับค่าคอมมิชชั่นที่ว่านี้ได้นะคะ ก็ ลูกค้าแต่ละคนทักมาสอบถามว่า สนใจบ้านหลังนี้ค่ะ สนใจวิลล่าค่ะ สนใจที่ค่ะ แต่คุณเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะคำนี้นี่เจอบ่อยมาก ก็นี่ไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะ นี่บอกได้เลยนี่เป็นนายหน้า นี่เป็นเอเจนต์ก็คือเป็นคนกลางนะคะ ประสานงานระหว่าง เจ้าของนะคะ แล้วก็มาหาลูกค้าให้นะคะ แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตอบแทนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการซื้อบ้านผ่านนายหน้า หรือซื้อที่ผ่านนายหน้า หรือซื้อวิลล่าผ่านนายหน้าสำหรับนีนะคะ นีไม่บวกเพิ่มแม้แต่อย่างใดนะคะ การบริการนะคะนี่ก็จะดูแลให้หนึ่งก็คือพาลูกค้าไปชมแปลง ไปชมวิลล่า ไปชมบ้านนะคะ ไม่ว่าจะกี่แปลงนี่จะพาไปทุกแปลงเลยนะคะ และก็ หลังจากที่ชอบตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ทำการเซ็นสัญญานะคะ นี่ก็จะพาลูกค้านะคะ เข้าไปเซ็นสัญญากับเจ้าของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของแปลงหรือเจ้าของวิลล่านะคะ นี่คือหน้าที่ของนีนะคะ เสร็จสรรพเลยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจนถึงวันโอนนี้ก็ยังอยู่เคียงข้างลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋ามีนายหน้าเอาไว้สำหรับช่วยดูแล take care แล้วก็เดินเรื่องเอกสารไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเราจะได้ที่ราคาแพง เพราะว่านีสุภัคชญานายหน้าจังหวัดกระบี่ไม่เคยบวกเพิ่มแต่อย่างใด เราทำงานกินกันระยะยาว ไม่ได้กินระยะสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามั่นใจที่จะซื้อบ้านกับนีก็สามารถทักบ้านตอตอหรือบ้านฟ้าได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ มาเป็นลูกค้าด้วยกันนะคะ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์จังหวัดกระบี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย